เป็นเรื่องตำนานแล้วก็ในจังหวัดระยองบ้านริมคลองร้อยปีครับผม
มาเห็นท่าผีไปท่าเข้าทีเดียวหามลงเรือไปเลย
ที่นี่มีวิญญาณอยู่หรือเปล่าครับอะไรผู้การสัมผัสได้บางอย่างนะฮะเพื่อจะเล่นซ่อนแอบกันอันนี้เป็นศาลนะเฟิร์น
มาถึงก็เริ่มเลย
อีกคนหญิง ผู้หญิง
สวัสดีครับพวกเรา Epic Time และอยู่กับรายการ Epic Ghost Car วันนี้ครับไม่มีแขกรับเชิญนะครับเพราะว่าไม่มีใครมานะฮะ
เจอทับทิม
อ่าโอเคฮะแต่บอกไว้ก่อนว่าวันนี้ถึงไม่แขกรับเชิญนะครับแต่บอกเลยว่าเป็นเรื่องตำนานแล้วก็ดังนะในจังหวัดระยองบ้านริมคลองร้อยปีครับผม
เฮ้ยอันเนี้ยไม่ดังที่เนี้ยไม่ดังถ้าดังต้อง
ทำไม
บ้านริมคลองบ้านริมคลองบ้านริมคลองร้อยปีค่ะทุกคน
อันนี้ดังแล้วอันนี้ดังแล้วอันนี้ดังแล้ว
ก็บอกแล้วว่ามันดังมันดังมาก
สมกับเป็นแฟนผมจริงๆ
เฮ้ย
โอเคครับเดี๋ยวเราไปฟังประวัติดีกว่าว่าเป็นยังไงถุงถุงแป้งเล่าเลยครับ
อ่าประวัติบ้านริมคลองร้อยปีนะคะคือที่เนี่ยเป็นที่โด่งดังมากโด่งดังจนกระทั่งหมอปลาเข้ามาแล้วที่นี่คือประวัติบ้านนี้คือมันเป็นบ้านไม้ริมคลองถ้าจะเข้าไปคือต้องนั่งเรือเท่านั้น
อันนี้คือแสดงว่าเรากำลังจะไปนั่งเรือ
ต้อง
อีปิกโกดโบสอีกแล้วทุกคน
เรือ นั่งเรือเข้าไปเท่านั้นแล้วเขาบอกว่าบ้านนี้คือเปลี่ยนอยู่มาหลายครอบครัวแล้วแต่ไม่มีครอบครัวไหนที่อยู่ได้ปัจจุบันนี้มีเจ้าของบ้านแต่เขาไม่อยู่ เขาบอกว่านอนไม่ได้อยู่ไม่ได้
มันแรงมาก
แล้วอันนี้ที่เราไปเนี่ยเราจะเจอเจ้าของบ้านไหม
เจอแต่เขาไม่ได้อยู่ที่นั่นเขาแค่พาเราไปเฉยๆพาเราไปส่ง
งั้นเราก็ถามเขาได้ดิอยู่ไม่ได้เพราะอะไร
ใช่เราถามเขาได้และทีนี้ตอนที่หมอปลาไปอ่ะหมอปลาก็บอกว่าพอดีว่าเจ้าที่ที่เนี่ยเขาแรงมากแต่ทีเนี้ยเราไปวันนี้ไม่รู้ว่าเราจะเจออะไรบ้างคือคนแถวนั้นอ่ะเขาบอกว่าส่วนใหญ่แล้วจะได้ยินเหมือนมีคนอยู่ในบ้านได้ยินเสียงพูดคุยกันรอบบ้านแต่แต่เขารู้กันว่าบ้านนี้ไม่มีใครอยู่ตอนหมอปลาไปอ่ะเขาก็ได้ยินเสียงคนพูดกันแบบเป็นผู้หญิงคุยกันอะไร
อันนี้คือหมอปลาได้ยินเลย
หมอปลาคือไปนอนเลยนะ
แต่ของเราไม่ได้ไปนอนไม่ได้ไปนอนไม่ได้ไปนอน ของเราไม่ของเราไปพิสูจน์ไงเออ ghost car แต่ถ้า ghost camp ไหมก็รอดูกระแสก่อนแล้วกันเออ
แต่บ้านคือหลอนนะสภาพบ้านคือที่เป็นแบบจอดใช่ไหมแล้วก็มีทางเดินเข้าไปก่อนนะอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าบ้านนี้มันจะอยู่ตรงหัวโค้งหัวโค้งคลองแล้วเวลามีคนจมน้ำตายอ่ะศพชอบมาติดอยู่ที่ ตลิ่งบ้านนี้
เรากลับกันดีกว่าไหม
จะถึงแล้ว
อ้าว
คือจะบอกว่าอะไรที่มันชอบเป็นแบบบ้านที่มีประวัติยาวนานอย่างแบบร้อยปี
อ่า
สองร้อยปีทุกคนส่วนมากค่ะเจ้าที่เขาจะชอบหวง
ห่วงที่
ใช่
แล้วนี้ผู้การพี่โก้รู้สึกอะไรยังครับ
ที่เขาอยู่ไม่ได้ครับเพราะเขาไม่มีเรือหรือเปล่า
เอ้ย
ไม่อันนี้ของไอ้มดของไอ้มดอย่าไปทำอย่างนั้นเขาตามคุณนะ
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวอันนี้คือเจ้าของบ้านมาด้วย
มารับเลย
เดี๋ยวลองไปถามเขาดูว่ามันเป็นยังไงบ้างนะเราไปดูกันเลยครับใกล้ถึงแล้ว และตอนนี้ครับเราก็ถึงที่ท่าเรือครับเดี๋ยวเราไปสวัสดีคุณลุงที่เจ้าของบ้านก่อนดีกว่าแล้วเขาจะได้พาเราไปนะฮะ
เขายืนรออยู่
โอเคฮะโอเคครับคุณลุงครับสวัสดีครับผมคุณลุงครับสวัสดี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 ครับนี่คือคุณลุงที่เป็นเจ้าของบ้านเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
โอ้ยอันนี้คือคุณลุงเป็นลูกหรือเป็นเป็นเป็น
เป็นลูกเป็นลูกครับ
ที่สืบทอดกันมา
ครับผม
ก่อนไปเราถามตรงนี้เลยไหม
อ่ะถามเลยพี่
ว่าประวัติเป็นไง ประวัติที่มีคนบอกว่าคุณลุงอยู่เนี่ยเพราะอะไรครับบ้านหลังนั้นมันเกิดอะไรขึ้นฮะ
โอ้เลยแบบนั้นมันมันทำก็ลูกผมไงมันลูกผมพูดไม่ได้พูดไม่ได้มันมองคือมันก็ร้องอย่างเดียว
อ๋อคือลูกเห็นผ
มันร้องอย่างเดียวทำพูดได้มันคงจะไม่ทำอ่ะ
ี
แล้วที่คุณลุงไม่ไปอยู่งั้นเพราะเหตุผลอะไรฮะ
โอ้อยู่แต่แต่ลุงเองอ่ะไม่เคยโดนนะเมียเมียลุงก็โดนอ่ะอ่าเลยลุงเองอ่ะกลัวตั้งแต่เด็กจนโตเลย กลัวนักไม่เอาแล้วพอเมียพูดอะไรกับปลาละไม่เอาใกล้ละเดี๋ยวก็ทิ้งเมียเกลี้ยง
อ๋อ
อืมบอกว่าคนกลัวมาตั้งแต่เด็กเอาเกิดที่นั่น
อย่างแฟนคุณลุงที่เจอนี่เป็นยังไงฮะเจอเหตุการณ์ประมาณไหนฮะ
แบบว่าเดินไปก็เดินมาเดินไปก็เดินมาแต่ไม่เห็นตัว
เจอผีในบ้านเดินไปเดินมา
อ่า
มีมีคนมาถ่ายรายการเยอะไหมฮะที่บ้านหลังนั้นเจอทุกคนไหมฮะ
เยอะ ต้องต้องบอกเขาก่อนไม่เดี๋ยวก็วิ่งร้อยเมตรต่อชั่วโมงต้องบอกก่อนจุดทูบบอกก่อน
อ๋อต้องจุดธูปบอกก่อน
ถ้าไม่จุดเดี๋ยวเป็นเรื่องขออนุญาตเขาก่อนแต่เด็กก็ไปไม่ได้
อืม
เพราะมันมีกุมารอยู่เรากุมารมันซน
อืม
มันแกล้งแต่เด็ก
ทีมงานตัวเล็กรอไว้เลย <laughs>
คิดว่าเป็นเด็ก
โอเคครับประมาณนี้เดี๋ยวเราให้คุณลุงพาไปมันต้องนั่งเรือไปใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวเราไปกันเลย
ครับผม
ไปครับไปเดี๋ยวเราไปนั่งเรือไปดีกว่าทุกคนไป ตอนนี้ครับใกล้ถึงแล้วนะผมพูดใกล้ๆไหมเพราะเสียงเรือมันดังนะทุกคนนะเนี่ยถึงแล้วเนี่ยแบบเฟิร์นถ่ายให้ดูดิโอ้ยบ้านริมน้ำจริงกว่าทุกคนต้องมาจากน้ำ ผมบอกเลยนะว่าถ้าเจอซุกี้น้ำอะไรไม่ต้องวิ่งลื่นนะฮะคุณลุงครับอย่างน้ำนี่ลึกมากนะผมรู้สึกว่าน้ำมันแห้งเหือดใช่ไหมฮะ
ตอนนี้ก็ละลาวขนาดนี้
ขนาดนี้คือไม่ได้ท่วม
ไม่ท่วม
อ๋อก็คือลงไปเล่นได้เลย
ใช่ อ่าแล้วเพจมีอยู่เพจนึงมาเพจท่าผีอ่ะ ไปท่าเข้าทีเดียวหามลงเรือไปเลย
หามลงเรือเหรอฮะ
แบกแบกเออ
โทษครับมีเพจหนึ่งเห็นคุณคุณลุงบอกว่ามาท้าคือหามลงเรือกลับเลย
ออกเออออกมาเป็นตัวเลย ถ้าเขาอ่ะไม่รู้เรื่อง
ไอ้มด
อย่าปากแจ๋วนะ
เงียบๆมาลูก เริ่มผมเริ่มกลัวทุกคนครับแต่ไม่แบบน่ากลัวจริงแล้วผมไม่กล้าพูดว่าถึงหนึ่งแสนไลค์จะกลับมานอนนี้ทุกคนนะ
อย่านะอย่านะ
เฮ้ยผู้การยิ้มไงผู้การยิ้มไงพอหนึ่งแสนไลค์ก็นอนเนี่ยผู้การยิ้มไง
อย่านะอย่านะ
ผู้การยิ้มลอยอ่ะผู้การพี่โก้ก็ยิ้มลอยแบบ แต่คุณลุงครับสามารถนอนค้างคืนได้ไหมฮะ
อ้าว
เอา
ข้างไหมอ่ะ
ไม่ไม่ใช่วันนี้ไม่ใช่วันนี้ไม่ใช่วันนี้
ข้างฟรีไม่คิดตังค์
อุ้ย
แต่จะอยู่ได้ไหมก็ไม่รู้นะอ้าว
ใจดีซะด้วยคุณลุงใจดี
มีคนเคยมานอนค้างคืนไหมฮะ
ไม่มีอ่ะมีแต่หมอปลาเนี่ยมานอน
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาถึงด้านในตัวบ้านเราผ่านสะพานเมื่อกี้มาแล้วนะทุกคนซึ่งเนี่ยพอมองย้อนออกไปทุกคนไม่เห็นสะพานคนดู
นี่ไงเห็นแล้วเนี่ยคุณลุงรอข้างหน้าเลย
เห็นคุณลุงนั่ง
ดูคุณลุงนั่งรอข้างนอกเลยฮะ
คุณอย่าไปส่องเดี๋ยวคุณลุงกล้าเข้ามานะทุกคน
คุณลุงบอกว่าไม่กล้าเข้ามานะฮะ
ใช่แต่เพราะวันนี้นะคะเราไม่ได้มาลบหลู่นะทุกคนเราไม่ได้มาแบบว่าท้าทายใดๆทั้งสิ้นนะคะทุกคนเป็นการพิสูจน์ธรรมดาด้วยเครื่องมือของเรานะคะทุกคนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันค่ะทุกคน
ได้ฮะแต่เขาให้ถอดรองเท้าหน้าบ้านผู้การปิโก้รู้สึกเลยฮะตรงหน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกอะไรนะบริเวณนี้มีไหมฮะ
รู้สึกอะไรไหม
ยังครับยัง
ยังใช่ไหมฮะ
ไม่เห็นใช่ไหม
ผมถามเลยได้ไหมเนี่ยพ่อหน้าบ้านเนี่ยถามว่าอะไรดี
ขออนุญาตเข้า
ขออนุญาตเข้าบ้านได้ไหมครับ
ขออนุญาตเข้าบ้านได้ไหมครับ
เคาะประตูขออนุญาตโดยการเคาะประตูแทน
ขออนุญาตเข้าไปถ่ายทำนะครับ
โอเคไปถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปนะเพราะเราขออนุญาตด้วยการเคาะประตูแทนนะทุกคนแล้วก็ในระหว่างที่เราเข้าไปเดี๋ยวให้ภาณุเปิดเครื่องทิ้งไว้ตลอดก็ได้
อ๋อโอเค
เผื่อมีอะไร
ทุกคนครับพี่เขาบอกว่าทางเข้าคือต้องปีนเข้านะฮะซึ่ง
ภาณุเข้าคนแรกเลย
เอาไง
เขาตัวใหญ่เว้ยมันทำให้อาจจะล้มได้ให้
อ๋อเอางั้นผู้กันก่อนผู้กันตัวเล็กกว่า
ไปคู่กันไป
Lady first
Lady first
Lady first
เร็ว
ไปเลยไปเลย อุ้ย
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 แล้วมาหุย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 ไม่เมื่อกี้สี่เลย
เห็นอยู่ตอนกำลังจะก้าวขา
ห้าห้าเมื่อกี้ห้า
ผู้การกำลังจะเข้าเนี่ยเนี่ยเนี่ยจะเข้าอีกแล้วเข้าโอ้โห
โอ้ผู้การเข้าอูห้าขีดพอผู้การเข้าห้าขีดเลยอะ
เอาขาลงสองข้าง
ไปแล้วเรากลับกันเถอะ มาไหนๆผู้การเข้าแล้วก็พี่โก้เข้าต่อเลยครับเชิญครับมา
<laughs> ความยังกับจะเข้าเอง
เอาไม่กันเออมาไหนๆพี่โก้เข้าแล้วครับ ทีมเชิญครับทีมเชิญครับทีมเชิญครับ
เอา
เอาก็ส่งทุกคนก่อนไงเชิญครับเชิญ
เอา เราต้องถอดรองเท้าก่อนโอ้ใส่บูทมาด้วย
โอเค ทุกครับคือมันคือผมมันมันอาจจะมีตะปูมีอะไรฮะก็เลยขอคุณป้ากับคุณคุณลุงนะใส่รองเท้าเข้ามานะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเกิดอุบัติเหตุนะทุกคนนะ
คือตอนนี้ทุกคนเราเข้ามาอยู่ด้านในใช่ไหมแล้วทีเนี้ย ในบ้านอะโล่งมากแต่เราอะเจอชุดไทยที่คุณลุงเล่าให้ฟังนะคะคือชุดไทยก็คือเหมือนจะมีคนมาขอขออะไรสักอย่างแล้วมันได้ทุกคนเขาก็เลยจัดชุดมาให้นะคะซึ่งบอกว่าราคาเป็นหมื่นนะทุกคน
มันไม่ได้มีแค่ชุดไทยนะพี่ทีมเหมือนมีแบบชุดของคุณลุงคุณตาด้วยเนี่ยเนี่ย
อ๋อใช่ทุกคนมีของ คล้ายๆกางเกงขาก๊วยอะไรอย่างนี้ด้วย
คือตอนนี้ที่ผมเข้ามาทุกคนคือบ้านเนี่ย มันอยู่ในมันคือป่าของจริงเฟอร์ดูนี่เนี่ยหลังบ้านเป็นป่าเลยดิเนี่ย คือถูกป่าล้อมรอบไว้หมดทั้งบ้านอ่ะมันบ้านกลางป่าเลยเนี่ยเฟิร์นแต่ตอนนี้ผมรู้สึกอะไรไหมก็ยังเหมือนเดิมครับผมไม่ค่อยเป็นคนไม่มีเซนส์ทุกคนก็ไม่รู้สึกอะไรนะฮะตอนนี้ผมให้ทุกคนสำรวจบ้านก่อนนะฮะใครเจอเหตุการณ์อะไรบอกนะฮะทุกคน
ตอนนี้ไอ้เครื่องนี้มันแบบเหมือนเขาเดินไปเดินมา
ใช่แต่ตอนนี้เครื่องพี่โก้คือสี่ห้าขีดตลอดนะไม่รู้เพราะอะไรนะทุกคนแต่ตอนนี้พี่โก้ผู้การตรงไหนรู้สึกแรงนี้ไหมฮะรู้สึกแบบเฮ้ยตรงเนี้ยแรง
ตัวพี่เองยังยังไม่ค่อยรู้สึกใช่
ไม่ค่อยรู้สึกใช่ไหม
เดี๋ยวเราลองเดินไปส่วนหลังบ้านบางคนเพราะว่ามันมีแบบห้องต่างๆแยกไปแยกมาด้วย
เฟิร์นเฟิร์นห้องน้ำ
ใช่
อันนี้เป็นศาลป่ะเฟิร์น
ไม่แน่ใจ
ใช่ศาลไหมพี่ลองมาดูดิ
ใช่หรือเปล่า หรือเป็นห้องน้ำที่แยกจากตัวบ้าน
เนี่ยมันเป็นอันเนี้ย
เดี๋ยวนะ
อะไรนะผู้การสัมผัสได้บางอย่างฮะเราตรงไปเรามูไปหาผู้การกันคน
แตะแตะแตะเหมือนคนเหยียบอะ
ตั้งดีหรือเปล่า
ไม่มันมันมันแบบเหมือนตอนที่เราเดินลงมาจากไม้ตรงนั้นอะ มีใครอยู่ที่นี่ไหมคะ
เออ
พูดว่าอะไรนะ
เหมือนแบบเดี๋ยวได้พบกันพูดอย่างเงี้ย
ที่นี่มีวิญญาณอยู่หรือเปล่าครับ ไม่มีตอบ ถามอะไรดี
เหมือนไม่มีขึ้นเท่าไหร่เลยอะ
ใช่
แต่ถ้าตอบก็คือตอบเป็นคำเดียว
ใช่แต่อยู่ดีมันก็จะมีอะไรพูดออกมานะพี่
อ่ะงั้นเดี๋ยวผมเปิดทิ้งไว้มา
โอเคเดี๋ยวลองลองเดินไปด้วยฝั่งโน้นไหม
ถามนะครับว่าเจ้าที่เป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
เจ้าที่เป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงครับ
มันพูดมาหลายคน
ซ้อนกัน ลองถามเกี่ยวกับสีชุดที่เขาชอบไหมเผื่อเขาจะตอบกลับมา
อ่ะผู้การถามเลย
อ่าพี่ผู้หญิงที่อยู่ที่นี่ชอบชุดสีอะไรคะ สีฟ้า
อืมสีฟ้า
นี่ไงแล้วอันนี้คือสีฟ้าปะ
อยู่ไหนกันอะปะ
ใช่
แล้วตอนนี้พี่อยู่ไหนกันคะ
อยากเล่นด้วยมันได้ยินคำว่าอยากเล่นด้วย
จริงเหรอ
เออ
ไปเดี๋ยวลองเดินไปถามตรงข้างหลังบ้านทุกคนตรงตรงนี้นะคะมันจะเป็นเหมือนแบบว่าเหมือนเป็นโถงบ้านใช่โถงบ้านใหญ่แล้วก็เหมือนสมัยก่อนเลยทุกคนที่มันจะมีเนี่ยมีชั้นบันไดขึ้นมาตรงเนี้ยแล้วตรงข้างหลังเป็นห้องนอนเหรอคะหรือว่าเป็นประตูออก
โถงใหญ่ ที่นอน ใช่ส่วนใหญ่เขาจะปูนอนตรงนี้
จะเป็นห้องนอนแบบนี้
ทุกคนคือคือตอนเนี้ยเราใช้เครื่องอินฟราเรดใช่ไหมแล้วบ้านมันด้วยความที่เป็นบ้านไม้ทุกคนมันเหมือนจะไม่เก็บความร้อนเลยเพราะว่าส่องไปที่ไหนก็จะเป็นเขียวหมดเลยนะคะแต่เมื่อกี้นึกขึ้นได้ว่าคุณลุงเคยเล่าให้ฟังว่าแบบเอ้ยตรงเขื่อแบบว่าโดนเด็กน่าจะโดนหลอกอะไรประมาณเนี้ยทุกคนแล้วเมื่อกี้มันขึ้นสีแดงแวบเดียวมีตรงหนึ่งเพราะว่าเนี่ยดูดิเพราะว่าสังเกตดูว่าในบ้านอะไม่มีที่เป็นสีแดงเลยนอกจากคนนอกจากคนจริงๆแต่เมื่อกี้ค่ะแถวนี้ทุกคนมันแดงอยู่แวบหนึ่งน่าน่าเห็นปะ
เขียวหมดเลย เห็น
มันคืออะไรอะ
ทำไมหนูเห็นมันเข่าเลยวะมันแบบอยู่เนี้ย
จริงเหรอเพราะว่าทางทางที่ไม้อันเนี้ยมันก็ไม่
จริง
ป่วน
ได้มีความร้อนเนี่ย
ไม่ใช่
เข้ามา ครับตอนนี้
เดี๋ยวเราไปข้างหลังบ้าน
คือเหมือนมีตอบตอบนะแต่แบบฟังไม่ออกครับเสียงมันอู้อู้ตอนนี้เดี๋ยวเราไปเดินหลังบ้านกันนะฮะอย่างที่บอกมันเป็นบ้านที่โล่งแล้วเหมือนว่ามีคนก็น่าจะมากันเยอะทุกคน
เดี๋ยวเราไปด้านหลัง
เป็นไงพวกกัน
น้องกุมารที่ชื่อเจ้าสัวน่าจะเข้ามาไม่ได้
ทำไมอ่ะ
คือเหมือนเมื่อกี้หนูพยายามเรียกแล้วแต่น้องอะใส่หัวอยู่บนเรือเรือล่างน่าจะเข้ามาไม่ได้ใช่
เจ้าที่แรง ไม่เข้า ไม่เจ้าที่น่าจะแรง
คือเจ้าสัวมาด้วย
ใช่
เจ้าสัวคือกุมารทองที่ผู้กันเลี้ยงไว้นะทุกคนมาด้วยแต่ไม่เข้าใช่ปะ
ใช่มาด้วยแต่ทุกทุกครั้งเลยที่แบบ
ถ้าที่ไหนแรงเจ้าสัวจะไม่เข้า
ถือจะไม่เข้า
อะที่ไม่แรงเข้าปะ
เข้า
เข้า
ตอนนี้ยังมีใครอยู่ที่นี่อยู่ไหมคะ
อะไรนะ
อันนี้ใคร
อะอะไรอะ
ใช่อันนี้ใครได้ยิน อันนี้ยินชัดเลยอันนี้ใครจะถ้าอยู่ไกลๆจะได้ยินเว้ย
อันนี้ใคร
ใช่ บอกว่ามดปากแถว
และอันนั้นใครคะ
อ่าฮัลโหล
ซ้ำ
มาซ้ำแล้ว
ซ้ำแล้วซ้ำ
แล้ว
ซ้ำเล่า
เล่า
ถามซ้ำแล้วซ้ำเล่า เราถามคำถามแต่เดิมๆหรือเปล่า
ถามซ้ำแล้วซ้ำ
ไม่รู้ว่ะ
ใช่ปะถาม
เล่า
เดือดว่ะ
ซ้ำแล้วซ้ำเล่า
คือทุกคนที่ผมนิ่งๆอ่ะคืออย่างที่บอกครับที่ คือผมกลัวว่ามันอย่างที่บอกมันมีคนมาบ่อยแล้วผมเลยต้องเราต้องแบบสำสำรวมกิริยาให้ดีนะทุกคนนะเราอย่างที่บอกมันเป็นตำนานที่ร้ายแรงนะทุกคนนะอาจจะอาจจะอะไรที่น่ากลัวได้ ก็เลยไม่กล้าพูดเล่นเท่าไหร่นะ
อ่าพี่คนที่ตอบเมื่อกี้
กูหิวอ่ะเหรอ
เออ เอออะไรสักอย่างแต่มีคำว่ากู
กูหิวอ่ะเมื่อกี้ได้ยินแบบเนี้ย
พี่ได้ยินว่ากูหิวว่ะข้างหลังก็ยินชัดเลยไม่อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหน้าดีกว่า
ใช่ป่ะ
ร้านสกาหมูกระทะสาขาสอง by Epic Time เปิดแล้ววันนี้ ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่มีใจรักหมูกระทะ มากินหมูกระทะที่ร้านสกาหมูกระทะสาขาสอง by Epic Time ตั้งอยู่ใกล้เดอะวอล์กเกษตรนวมินทร์ตรงข้ามตลาดหัวมุมที่จอดรถกว้างขวางอร่อยคุ้มค่าแน่นอนแล้วมาเจอกันนะครับ
คือตอนนี้ทุกคนตอนแรกเราเตรียมภารกิจมาคือจะเล่นซ่อนแอบกันแต่ผมไม่รู้ว่า
ไม่มีที่ซ่อน
มันไม่มีที่ซ่อน
ยกเว้นจะหาคนเดียว
ใช่อาจจะหาคนเดียวซ่อนคนเดียวครับแน่นอนครับ
อ๋อพี่เอก กับพี่ทับทิม
เขารู้อยู่แล้วว่าเขารู้ตัวอยู่แล้วเราไม่ต้องพูดหรอกผมผมนั่งซ่อนแอบผมก็ไม่เจอหรอกครับผมไม่มีเซนส์ดีกูไม่มีเซนส์
อยากเล่นซ่อนหาด้วยกันไหมคะ
ทำไมพี่เห็นคนทำเพลงตลอดเป็นผู้หญิง ฮะ
ไม่ตอบ ถ้าไม่ตอบงั้นมาช่วยกันหานะคะ
อุ้ยเดือดจัง ผู้การกูเดือดเลย
ครับ
เฮ้ยครับจริง
ผู้การกูเดือดเลยผู้การกูเดือดเลยผู้การกูเดือดเลยเอาดิรอเลยนะผู้การกูลองนอกเอานี่ไปเลย
ไม่ต้องให้เขาช่วยหาละให้เขาซ่อน
เฮ้ยนี่เขาบอกเราเป็นคนหาไง
แล้วผู้การเราต้องจะหานะแล้วฟังเสียงไปเรื่อยๆอ่ะ
เปลี่ยนเป็นผู้การหาให้ไปซ่อนได้ไหมคะ
ไอ้นี่ดีกว่า
เห็นไหมเขาเห็นด้วยเอาไอ้เนี่ยดีกว่าเมื่อกี้เขาบอกใช่
อยากเป็นคนหาหรือว่าอยากเป็นคนซ่อนคะ
ผู้การหา
พูดอะไร
หาเป็นคนหาเขาพูด
พูดแบบเป็นคนหา
ผู้การหา ผู้การหา ผู้การหา
โอ้ชัดเจนเกิน
เรียบร้อย
ทุกคนครับเดี๋ยวเรานะฮะจะเข้าภารกิจแล้วแต่สิ่งที่เกิดขึ้นนะทุกคนนะจะบอกว่าเครื่องมิโก้เนี่ยขึ้นห้าขีดบ่อยมากทั้งที่เป็นบ้านร้างนะทุกคนนะแล้วก็ของทีมเห็นบอกมีความร้อนสีแดงนะคือใช้ได้กับทุกอุปกรณ์เครื่องนี้ก็ตอบนะที่แบบว่าไม่ค่อยมีสัญญาณ
เออแต่มันไม่มีสัญญาณนะ
ใช่แต่ตอบแต่ตอบทุกคนนะ Amazing มากนะทุกคนนะโอเคครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มภารกิจซ่อนแอบลองดูว่าเผื่ออาจจะมีอะไรเกิดขึ้นได้ไหมครับลองดูเห็นบอกว่าคุณลุงบอกว่าก็ชอบเล่น
น่าจะอยู่ข้างบนไม่ได้แบบลงมาตรงนี้
โอเคครับขอให้โชคดี เมื่อกี้น้องมดเขาพูดกับผมว่า
ก็คือเสียงที่ตอบไอ้เครื่องเครื่องคุยเมื่อกี้พี่
อืม
คือเสียงสำเนียงของคนระยองเลยใช่อ่ะไมโลพูดดิ
เดี๋ยวขอเป็นคนหาแทนละกันนะ
อ๋อ
ขอเป็นคนหาแทนละกันไม่ขอเป็นคนซ่อน
อ๋อ โอเคครับแต่มดไม่ได้เชื่อเรื่องผีนี่
อะไรนะพี่
มดไม่เชื่อนี่
วันนี้เชื่อวันนี้เชื่อวันนี้เชื่อคนมันไม่เจอยังไงมันก็ไม่เจอครับ
ทำไมขาสั่น
ทำไมวันนี้ขาสั่นเอาเอาละครับมดปากจ๋าเริ่มหงอยนะเดี๋ยวนี้เออ ไอ้มด
อย่าปาก
เงียบมาลูก
เฮ้ย
ยังพูดไม่ออกนะมันน่ากลัวจริงครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวรอไปรอข้างนอกครับ
รบกวนช่วยนำทางหนูไปหาอีกคนหนึ่งด้วยนะคะ ใช่ทางนี้หรือเปล่าคะ ช่วยนำไปหน่อยค่ะ ห้องสุดท้ายเหรอคะ ช่วยบอกทิศทางได้ไหมคะ ขวา ใช่ไหม อ่าเจอแล้วอุ๊ย เดี๋ยวนะ อยู่สองคนใช่ปะ
ใช่
อีกคนหนึ่งนี่
ใช่
ผู้หญิง
ใช่ หาเจอแล้วค่ะ แต่เมื่อกี้ ไม่เห็นจริงๆ ตอนแรกนึกว่าซ่อนสามคนนึกว่าไม้ถือไฟ เกมจบแล้วนะคะไม่มีคนซ่อนแล้วนะคะไม่ต้องหาแล้วค่ะ
ถ้าคุณทำอย่างนี้นะ
เราลองออกไปข้างนอกก่อน เดี๋ยว มีอะไรอยากบอกไหมคะ
ไม่บอกไปแล้วนะครับ
ทุกคนครับหลังจากที่ผู้การปิโก้ออกมามันยังเหลืออีกภารกิจหนึ่งฮะแต่ผู้การปิโก้พักพวกเราที่นอกกองกันนะฮะทั้งหมดจะโอน้อยออกกันจะมีเพียงคนเดียวที่เข้าไปข้างในนั้นเอาคนเดียวนะฮะเอาคนเดียวเออไม้หมดเลยเพราะไม้เป็นเด็กยิ่งชอบเลย เออมาโอน้อยออก ดำออกครับ
เอาเอากี่เป้าเอากี่เป้า
ไม่มึงก็กูแค่นั้นแหละไม่รอ
ไม่รู้
ยังยิงยาวปากกระ
ชีวิตมันเสงเข่งยิบหาย
ไปโลเชิญกับโกโปรเดี๋ยวเราเปิดขึ้นวิทยุ
ไม่ไหวอะพี่
สิบนาทีสิบนาที
เขาเลยเขา
เลยเออ
ผมก็คนระยองนะพี่จะมารังแกผมก็ไม่ได้
เดี๋ยวพี่บอกให้ออกมาค่อยออกมานะจับเวลาก่อนนะทุกคน
มาเรามาหลบฝั่งนี้มาเราจะ
อุ้ย เขาบอกอย่าเพิ่งไป
ฮัลโหลครับสวัสดีครับ พี่พี่อยู่ตรงไหนเหรอครับ ผมไม่ได้ทำให้พี่โกรธใช่ไหมครับ ว่างดีนะ พี่ครับผมไม่ได้ว่างครับพี่
ชีวิตมันเสงเข่งยิบหายทุกวันนี้นี่พยายามให้กำลังใจตัวเองตลอดเวลา
ผมก็คนระยองนะพี่จะมารังแกผมก็ไม่ได้
หกสามครับ หยุดกินของเส้นไหว้หนึ่งตา
อย่ามาแย่งหมูกินนะหมู
หยุดเข้าห้องผีสิงหนึ่งตา เชิญครับ
ภานุเมื่อกี้ผู้การบอกว่าเห็นใครไม่รู้อยู่ในห้องอีกคนนึงอ่ะเป็ดเหรอเป็ดอีกแล้วเหรอ
เดิมเลยที่หน้าเละ
ผู้ชนะของเกมบันไดงูขันหาดล้างก็คือ